สวัสดีค่ะ แก้วใจชาแนลมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วใจชาแนลก็มีผลไม้เป็นผลไม้เซียนนะคะ ชื่อว่าเซียนท้อหรือม่อนไข่นะคะ ที่เราเรียกกันว่าม่อนไข่จะเป็นชนิดลูกกลมๆนะคะ สวยมากกำลังสุกเหลืองเต็มต้นเลย วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมกันนะคะ ผลไม้เซียน ผลไม้ไหว้เทพนะคนจีน คนเชื้อสายจีนนะคะ มักจะนำลูกเซียนท้อหรือม่อนไข่นี่ นำไปไหว้เทพเซียนนะคะ เป็นผลไม้ในตำนานนะคะ เป็นผลไม้เซียน นี่อันนี้วันนี้ก็พามาดูมีทั้งลูกเขียวแล้วก็ลูกเหลืองนะคะ ม่อนไข่สีกลมๆ ผลไม้ทรงกลมเนี่ย ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ มันส่วนมากจะมี เซียนท้อแบบลูกเรียวๆรีๆนะคะ ผลกลมเนี่ยเนื้อเยอะมากนะคะ มีรสชาติหวานอร่อยนะคะ หอมมัน เราเก็บลูกสุกนะคะ ให้มันเหลืองกว่านี้นิดนึงแล้วเราก็เก็บเอาไปบ่มนะคะ เราจะ เวลาจะกินจะ ปอกเปลือกออกนะคะ จะมีเนื้อข้างในเป็นสีเหลืองทองนะคะ จะ รสชาตินะคะ เหนียวเหนียวมันๆเหมือนกับกินไข่แดงนะ หอมหวานนิดๆคล้ายๆน้องๆทุเรียนนะ นี่ค่ะ เป็นพันธุ์ม่อนไข่ลูกกลมเนื้อเยอะ นะ เม็ดน้อยเนื้อเยอะนะ อันนี้ปลูกไว้ หลายสิบปีแล้วประมาณ 40-50 ปีได้แล้วมันต้นใหญ่มากนะ วันนี้ก็เน้นๆให้ดูลูกดูผลนะคะ ประโยชน์ของม่อนไข่ในทาง สมุนไพรนะคะ เปลือกต้นของม่อนไข่นะคะ เป็นยารักษาอาการไข้ ไข้ตัวร้อน ใครที่มีอาการเป็นไข้เป็นตัวร้อนนะคะเขาใช้ เปลือกของต้นม่อนไข่นะคะ ผลสุกใช้รับประทานช่วยรักษาเลือดออกตามไรฟันนะคะ ใครที่มีปัญหาโรค ออกเลือดออกตามไรฟันนะคะ ใช้กินม่อนไข่นะคะ จะช่วยได้นะ เมล็ดเป็นยาสำหรับช่วยรักษา แผลเน่าเปื่อยนะคะ ต้องใช้เมล็ดนะคะ เปลือกต้นช่วยรักษาอาการผดผื่นคันค่ะนะ ก็เซียนท้อก็จะเป็นสมุนไพรรักษาได้ประมาณนี้นะคะ แต่ลูกผลกินได้รับประทานอร่อยนะคะ บางคนชอบกินมาก ตัวแก้วใจชาแนลเองก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะมันและหวานนิดๆนะ วันนี้ก็พามาดูม่อนไข่ลูกกลมนะคะ ทรงกลมๆเลย หาดูได้ยากนะคะ วันนี้ก็กำลังสุกเต็มต้นเลย ก็เลยเห็นแล้วก็อดใจที่จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ วันนี้ก็พากันดูนะคะ ม่อนไข่สีเหลืองทอง สีสวยๆนะคะ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ เมื่อเรากินเมล็ดเขาแล้วเราก็เก็บเมล็ดด้านไหนจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็เอาไปทำการเพาะนะคะ ก็จะนานหน่อย แต่ถ้าตอนก็จะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าม่อนไข่เป็นไม้ที่มียางนะคะตอนยาก แก้วใจชาแนลเองก็ตอนหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ได้ผลยังไม่โอเคนะคะ ก็ต้องขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ ต้นนี้เราปลูกกันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ เป็นของบ้านญาติค่ะ เราก็ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ใครที่เคยกินรสชาติของม่อนไข่จะรู้นะคะ ว่าม่อนไข่มีรสชาติหวานมันหอมอร่อยนะคะ หอมหวานนิดๆคล้ายๆน้องทุเรียนเลยนะคะ ใครที่ชอบกินก็ทักทายพูดคุยกันมาได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆรับชม ม่อนไข่หรือ <laughs> ไม่ใช่ ม่อนไข่หรือเซียนท้อนะคะ ผลไม้ดีๆนะคะสำหรับการไหว้เจ้า วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ